ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่การบรรยายเรื่องยุทธศาสตร์การท่องเที่ยวกับอนาคตที่ VUCA โดยผู้อำนวยการสถาบันศึกษานโยบายสาธารณะมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ศาสตราจารย์ดรมิ่งสรรพ์ขาวสะอาด ขอเสียงปรบมือให้กับอาจารย์ด้วยค่ะ
ค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ ได้ยินดีไหมคะ ได้ยินดีนะคะ ค่ะ ก็ฟังอาจารย์ปิติเพลินเลยนะคะ ไม่อยากให้อาจารย์หยุดเลย อยากให้พูดไปเรื่อยๆ ดิฉันจะได้ไม่ต้องพูด ค่ะ <laughs> วันนี้ขอโทษนิดนึง ดิฉันมาผิดเวลานะคะ ควรจะมาถึงตั้งแต่ สิบโมงเช้า แต่เรือบินดีเลย์นะคะ มาถึงตอนบ่ายสองค่ะจริงๆชื่อชื่อชื่อไม่ตรงกับโปรแกรม แต่ว่าดิฉันเป็นคนที่มีนิสัยชอบเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เพื่อรองรับกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปนะคะที่จะพูดวันนี้มาจากโครงการยุทธศาสตร์การท่องเที่ยวระยะยาว ซึ่งบพข.เป็นผู้สนับสนุนนะคะ ซึ่งดิฉันขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วย แล้วก็ดีใจที่ได้กลับมาที่ภูเก็ตอีกครั้ง แล้วรู้สึกบรรยากาศจะคึกคักขึ้นค่ะ เออมันไม่ไปแล้ว เดี๋ยวนะ ฮะหมายความว่าอะไร มันต้องต้องจิ้มที่มันเหรอ
อันนี้เดี๋ยวต้องยิงไปทางด้านหลังอะค่ะ
อะไรนะคะ
ตัวนี้คือตัวตัวเลเซอร์ค่ะ ตัวนี้คือไปด้านหน้า ตัวนี้คือย้อนกลับ
ค่ะ โอเคค่ะ ประเด็นวันนี้นะคะ ดิฉันก็จะรายงานผลจากงานวิจัย แล้วก็โลกหลังโควิดนะคะ แล้วก็พูดถึงโลกอนาคต ซึ่งจะเป็นทวิภพหรือจะเป็นพหุภพก็ไม่รู้นะคะ แล้วก็แนวทางการรับมือนะคะ เอ่อดิฉันมีเวลาเอ่อยี่สิบนาทีถูกไหมคะนะคะ เดี๋ยวจะมีคนเตือนนะคะ คือเริ่มต้นด้วยข่าวดีก่อนนะคะคนจัดบอกว่าให้พูดในลักษณะ TED Talk อย่ามาบรรยายแล้วก็มีข่าวดีบ้างนะคะคือจริงๆก่อนโควิด สิบเก้า เนี่ยประเทศไทยเป็นประเทศที่ใครๆก็รู้จักนะคะว่าจริงๆเรา ห้าจุดศูนย์ ไปแล้วอะ ท่องเที่ยวไทยอะ ห้าจุดศูนย์ ไปแล้วประเทศไทยยัง สามจุดศูนย์ เลยเพราะรายได้จากการท่องเที่ยวเราเนี่ยเมื่อหักลบสุทธิแล้วเป็นที่สามของโลกนะคะเรามีและใช้ศักยภาพไปในระดับสูงนะคะ เราพบว่า เอออันนี้ ขอโทษนะคะ อ่ะ ก่อนก่อนโควิดระบาดเนี่ยนะคะพบว่าสิบห้าจังหวัดของเราเนี่ยใช้ทรัพยากรและการจัดการในระดับสูงไปหมดแล้วจังหวัดเหล่านี้เนี่ยถ้าตอนนั้นเราไม่มีโควิดและทำต่อเนี่ยรัฐบาลจะต้องลงทุน ให้อีกเยอะเลยนะคะเพราะว่ามันใช้ทุกอย่างเต็มที่แล้วอันนี้ก็แน่นอนมีภูเก็ตอยู่ด้วยนะคะแล้วก็มีจังหวัดเช่นเชียงใหม่ บางจังหวัดก็เป็นจังหวัดที่จริงๆกำลังเริ่มมีคนไปเที่ยวนะคะแต่ไม่เคยลงทุนไว้เลยอย่างบึงกาฬอันนี้ก็อาจจะต้องเพิ่มในอนาคตนะคะ ดิฉันมีปัญหาในการใช้เครื่องนี้ นิดนึงนะคะแต่ มีอีกมีจังหวัดอีกหลายจังหวัดนะคะซึ่งตามที่ปรากฏชื่อซึ่งดิฉันจะไม่อ่านนะคะว่าถ้าเราใช้กลยุทธ์ผู้มาเยือนดีๆนี่จะสามารถเพิ่มรายได้ได้อีกประมาณ สามจุดแปด แสนล้านบาทมันมีวิธีการวิเคราะห์และได้มานะคะซึ่งดิฉันจะไม่อธิบายในที่นี้เพราะ อย่างนั้นเราจึงสามารถที่จะตอบว่า ถ้าเราจัดการทรัพยากรดีๆเนี่ยการท่องเที่ยวไทยจะไปได้อีกเยอะมากเลยเราจะขึ้นไปได้เรื่อยๆนะคะแต่ นะคะแต่อะไร แต่เราต้องจัดการสิ่งแวดล้อมของเราให้ดีด้วยเหตุผลที่จะตามมานะคะ ข้อค้นพบสองก็คือว่าในขณะที่โลกการท่องเที่ยวของเราหยุดนิ่งนะคะธุรกิจเราหยุดนิ่งหมดเลยแต่ลูกค้าเราไม่ได้หยุดนิ่งด้วยนะคะชีวิตเขาถูกผลักดัน นะคะให้ดำรงชีวิตไปเรื่อยๆแล้วเขาทำอะไรคะเขาถูกผลักดันโดยเทคโนโลยีดิจิทัลเขาไปไหนไม่ได้เขาก็ออนไลน์ตลอด เขาเกิดไลฟ์สไตล์ที่มันเป็นสิ่งที่เราเรียกว่า post industrial คือคนรุ่นนี้เป็นคนที่สามารถเลือกระวาได้เลือกเวลาทำอะไรได้เองไม่ตื่นหกโมงเช้ากินข้าวเจ็ดโมงเช้าขึ้นรถทัวร์แปดโมงเช้าอีกต่อไป เพราะว่าตอนที่เขา work from home เขาจัดการเวลาของเขาเองหมด เขาเป็นมนุษย์แพลตฟอร์มนะ ทั้งวันหนึ่งก็ดูแต่มือถือและแพลตฟอร์ม เขาต้องการ total experience นะคะ เขาต้องการไปประสบการณ์จริงๆเลยนะคะ เพราะเขาถูกขังอยู่ในห้องนะเป็นเวลานาน แล้วเขาเนื่องจากระหว่างระหว่างที่เขาอยู่กับดิจิทัลเนี่ยเขารับสื่อสารต่างๆ ซึ่งทำให้เขาเป็น global citizen เขาคิดแบบตะวันตกนะคะ มีอุดมการณ์แบบตะวันตก แล้ว supply ของเราล่ะ supply ของเราในช่วงโควิดเราหยุดสนิทเลยนะคะ เราก็ยังคิดว่าอ่ะเรามีรถทัวร์สามหมื่นคันจะทำยังไงจะกลับมาแล้วจะกู้เงินไหมจะอะไรนะคะ เรายัง มีลักษณะการทำประกอบการที่เป็น mass tourism ใช้ standard package แล้วก็พึ่งพิง ทรัพยากรธรรมชาติและมรดกทางวัฒนธรรม ซึ่งเราโชคดีมากเลยค่ะ เรามีอย่างเหลือเฟือ นะคะ แต่เห็นไหมคะว่าแนวโน้มสองอันเนี่ยมัน มันจะไม่ตรงกันเนาะ เพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวรุ่นใหม่นี่จะไปอีกแบบหนึ่งนักแต่อย่าเพิ่งตกใจนะคะว่าพวกทัวร์จะหายหมดยังไม่หายหมดนะคะ ประเทศที่เมื่อกี้อาจารย์ปิติพูดเนี่ยนะคะ ในบางส่วนที่เป็นชนชั้นกลางก็ยังต้องอาศัยทัวร์อยู่ โดยเฉพาะประเทศที่ไม่พูดภาษาอังกฤษนะคะนะคะ แล้วก็เรายังมีตลาดมุสลิมที่ใหญ่มาก แต่เราไม่มีความสามารถในการจัดการ วัฒนธรรมที่แตกต่างไปจากเรา แม้ว่าเราจะมีอินโดนีเซียมีมาเลเซียมาเที่ยวก็เป็นจริง ๆ แล้วเป็นจีนในมาเลเซียและจีนในอินโดนีเซีย เราต้องพยายามเปิด มิติใหม่ในการจัดการนะคะ เพราะฉะนั้นการตลาดยุคใหม่เนี่ยเราต้องสร้างแพลตฟอร์มที่ persona แต่ละกลุ่ม สามารถสร้างส่วนผสมแพ็กเกจของเขาเองแล้วมี มีรายการทัวร์ที่จะสามารถที่จะรองรับเขาได้นะคะ อาจจะเป็น Adventure Tour หรืออาจจะเป็นการสร้างประสบการณ์วิถีไทยก็ได้นะคะ อีกอันหนึ่งก็คือว่า เทคโนโลยีดิจิทัลทำให้เกิดการบรรจบกันของอุตสาหกรรม การบรรจบกันของอุตสาหกรรมคืออะไร คือการที่ อุตสาหกรรมเกิดหลอมรวมเป็นอันเดียวกัน หรือบางอันถูกปะทะจนหายไปเลยนะคะ ที่จริงท่องเที่ยวเจอมาก่อนคนอื่นแหละ Airbnb ไงคะ ใครจะไปนึกว่าวันดีคืนดีโรงแรมต้องต่อสู้กับบ้านพักส่วนตัว ถูกไหมคะ แต่ต่อไปนี้มันจะมีอะไรอีกก็ไม่รู้คนดูซิ เอส ซี บี ยังกลายเป็น เอ็กซ์ ซี บี เอ็กซ์ แล้วเปลี่ยนยานแม่ใหม่ บริษัทอสังหาริมทรัพย์ไปขาย นอน เอ็น เอฟ ที อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่รู้ว่าคู่แข่งใหม่จะมาจากไหน วันข้างหน้าคุณอาจจะเจอ เซเว่นอีเลฟเว่นเป็นคู่แข่งคุณก็ได้ เพราะเขาอยู่ทุกแห่งในประเทศไทย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่ นะคะ ผู้เล่นรายใหญ่อาจจะกินรวบนะคะ นอกจากนั้นเรายังจะเจอ Metaverse นะคะ ซึ่งเราไม่รู้ว่าเป็นศัตรูหรือเป็นเพื่อนหรือเป็นทั้งสองอย่างแล้วแต่ การดำเนินการของเรานะคะ หลังโควิดเราพบว่าหลายอย่างจะไม่เหมือนเดิม ความมั่งคั่งส่วนหนึ่งที่เราเคยชินนะคะ ที่ดินเครื่องเพชรมันจะย้ายไปอยู่ที่โลกเสมือน แล้วก็หลังสงครามยูเครน โลกก็จะ VUCA มากขึ้นนะคะ อันนี้เป็นรูปที่ดิฉันยืมมาจากคุณจิรายุ ดิฉันชอบมาก มันเป็นปลาวาฬที่มีความสุขมากนะ อ้าปาก แล้วก็มีปลากระโดด แล้วก็นกมาโฉบ แล้วก็หุบปาก แต่มันไม่เห็นนะคะว่าที่อยู่ข้างหลังเนี่ยก็คือภัยนะคะ คุกคามที่กำลังตามมา แต่มันก็ยังมีความสุขอยู่นะคะ ข้อค้นพบต่อไปอันนี้ไม่ต้องพูดมาก <laughs> ทุกคนที่ภูเก็ตรู้ดีนะคะ ฐานเศรษฐกิจเราแคบลงลึกแล้วไม่แตกลาย เป็นเศรษฐกิจเสาเดี่ยว เหมือนศาลพระภูมินะคะ เราพึ่งพานักท่องเที่ยวต่างชาติสูง ที่จริงทั้งหมดนี้ดิฉันไปเร็วๆได้นะคะ ท่านได้รับแจกเอกสารเล่มสีน้ำเงินกันทุกคน แล้วในนั้นตัวเลขทุกอย่างมีในนั้นนะคะ ดิฉันไม่จำเป็นต้องพูดตัวเลข แต่ในโลกที่ VUCA คือโลกที่ผันแปรไม่แน่นอนนะคะ complex ซับซ้อน A ambiguous ซับซ้อนและคลุมเครือเนี่ยนะคะ มันทำให้ทุกๆอย่างคาดคะเนไม่ได้นะคะ เช่นอยู่ดีๆก็มี Metaverse เข้ามานะคะ เดี๋ยวจะพูดเรื่องนี้ทีหลังนะคะ สังคมการเมืองระบบคุณค่าซับซ้อนยุ่งเหยิง ขัดแย้งและเหลื่อมล้ำนะคะ ถ้าบ้านเมืองเราไม่สงบสุขคนก็จะไม่มาเที่ยวนะคะ แต่ตอนนี้เริ่มสงบขึ้นนะคะ ดิฉันคิดว่าถ้าเศรษฐกิจดีขึ้นก็จะสงบขึ้นค่ะ เพราะต้อง รีบไปทำมาหากินก่อนนะคะ เศรษฐกิจผันผวนง่ายจากเงินนอกระบบ เงินนอกระบบที่ดิฉันไม่ไหนหมายความว่าเงินใต้ดินนะคะ หมายถึงเงินดิจิทัลเนี่ย ซึ่งตอนนี้ขึ้นและลงแล้วก็เริ่มมีการผ่องถ่ายระหว่างเงินในระบบกับเงินนอกระบบนะคะ สิ่งแวดล้อมก็กดดันโดยน้ำมือมนุษย์และและโลกร้อนนะคะ ก็คือว่าหลังจากโควิด สิบเก้า เกิดขึ้นเราพบว่าธรรมชาติฟื้นคืนเราดีใจใช่ไหมคะ แต่ในขณะเดียวกันเราก็ทราบว่าจริงๆแล้วเราได้ทารุณธรรมชาติเยอะเลย แล้วมันสวยขึ้นตั้งเยอะนะคะ ตั้งแต่เกิดโควิดเนี่ยทำอย่างไงล่ะคะว่าเราจะมาสามารถท่องเที่ยวได้โดยมีธรรมชาติที่ ยั่งยืนและสวยงามอย่างนั้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโจทย์ใหญ่มากของประเทศไทยนะคะ ในโลกยุคหน้าเนี่ยนะคะ digital economy เนี่ยจะเป็นแกนของทุกๆอย่างจะแทรกอยู่ในทุกๆอย่าง เพราะฉะนั้นเราจึงจำเป็นต้องมีการลงทุนในบุคลากรหรือใน ในหน้าที่การงานของเรา แล้วก็รวมทั้งใน infrastructure ของเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการซื้อซื้อขายใช้จ่ายที่ไร้เงินสด เศรษฐกิจไร้สัมผัสนะคะ เศรษฐกิจที่สะอาดและ safe พวกนี้ทั้งหมดนะ Green Economy Sharing Economy เนี่ยทุกตัวเนี่ยเป็นตัวที่จำเป็นที่จะต้องใช้ Digital Economy ซึ่ง นะคะผู้ประกอบการขนาดกลางและขนาดย่อมของเรายังไม่ค่อยมีทักษะ นะคะ ถ้าดิฉันเคยไปถาม ถ้าคุณไปดูเว็บไซต์ของจีนคุณจะบอกเขาดิฉันเคยไปถามบริษัทจีนที่เขามีเว็บไซต์เขาบอกว่าเขามีสินค้าในประเทศไทยอยู่ในเว็บไซต์เขาประมาณ หมื่นหกพัน สินค้าดิฉันฟังแล้วงงเลยเพราะว่า <laughs> ถ้าเราไปดูนะของเรานะจะมีเป็นเป็นพันน่ะไม่ใช่หลักหมื่นน่ะแต่เขานับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เป็นสินค้าของเขาด้วย นะคะเขาเขาไม่ได้ขายมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะเขาไม่ได้พามาทัวร์นะแต่เขาบอกว่าถ้ามาเมืองไทยอ่ะสามารถไปดูได้แต่ระหว่างนั้นก็ใช้กิจ บริการเขาในเรื่องอื่นแต่ว่าเขา เอาทุกๆอย่างที่เขาคิดว่าคนจีนจะสนใจเข้าไปอยู่ในเว็บไซต์แล้วเข้าไปมากกว่าที่เรามีค่ะ ในยุคต่อไปเนี่ยท่องเที่ยวไทยต้องเปลี่ยนวิธีคิดวิธีการนำเสนอวิธีการวิจัยพัฒนาตลอดจนนโยบายสาธารณะที่จะต้องรองรับการเปลี่ยนแปลงทีนี้เรื่องใหม่ที่ฉันเข้าใจว่าเดี๋ยวจะมีผู้ทรงคุณวุฒิที่มีความรู้อย่างแท้จริงเรื่องจักรวาลนฤมิตหรือ Metaverse นะคะดิฉันจะพูดไว้เพียงนิดเดียวว่ามันเป็นแนวโน้มใหม่นะคะ Metaverse เนี่ยมันก็คือการบรรจบกันของโลกจริงและโลกเสมือนซึ่งเรา สามารถมีปฏิสัมพันธ์กันได้อย่างไร้รอยต่อในโลกอีกโลกหนึ่ง ในอนาคตเราจะมีโลกเสมือนที่คู่ขนานไปกับโลกเรานะคะ โลกของเรานี่เป็นโลกกายภาพแต่โลกเสมือนเนี่ยจะเป็นอีกอันหนึ่งที่คู่ขนานไปและอาจจะมีหลายคู่ขนานด้วยซ้ำ บนคู่ขนานนั้นก็จะมีการซื้อขายใช้จ่ายซื้อที่ดินท่องเที่ยวซื้อเครื่องเพชรเครื่องเพชรอาจจะซื้อน้อยที่สุดซื้อกระเป๋า Hermes แบบในโลกเสมือนก็ได้นะคะซึ่ง ในโลกเสมือนนั้นเราส่งอวตารของเราไปหรืออวตารของเราไปนะคะ ซึ่งในตอนนี้ถ้าคุณไปดูเว็บไซต์ของเอ่อพวกประชุมก็เริ่มมีการอย่างวันนี้เราประชุมแบบโลกจริงนะในโลกเสมือนตอนนี้ก็เริ่มมีแล้วก็คือคุณสามารถสมัครประชุมได้และคุยกับคนข้างๆในออนไลน์นะคะ อันนี้ถ้าใครอยากจะรู้เรื่อง Metaverse ฉันแนะนำให้ไปดูหนังที่ชื่อว่า Ready Player One เนี่ยนะคะ ข้างล่างเนี่ยหน้าคน สองคนข้างล่างนี่เป็นคนจริงนะแล้วเขาก็เลือกอวตารของเขาซึ่งแล้วแต่เราเราอยากจะมีหน้าตายังไงเราก็ สร้างขึ้นมาได้เป็นตัวแทนเรา เสร็จแล้ว เราก็จะไปทำกิจกรรมในโลกเสมือนนะคะซึ่งเราก็จะต้องถ้าเราอยากมีความรู้สึกถ้าในหนังเรื่องนี้ถ้าคุณอยากมีความรู้สึกว่าต่อยแล้วเจ็บหรือจับแล้วรู้สึกนุ่มก็ต้องใส่เสื้อผ้าซึ่งก็ต้องซื้อนะคะ ต้องซื้อจากเจ้าของเจ้าของโลกเสมือนเนี่ยซึ่งเป็นบริษัทใหญ่ ถ้าจากถ้าถ้าจะต้องไปยิงกับใครก็ต้องซื้อเพราะฉะนั้นเกิดอะไรขึ้นคะ มันมีการซื้อขายกันในโลกเสมือน เผลอๆโลกเสมือนเขาจะขายการท่องเที่ยวได้ด้วยสามารถไปเที่ยว มาชูปิชูในราคาสามร้อยบาทไม่ต้องใช้ สามแสน บาทก็ยังได้ แต่ว่าความสามารถที่จะไป เหมือนโลกเสมือนจะเหมือนจริงเท่าไหร่นั้นมันขึ้นอยู่กับเทคโนโลยีซึ่งตอนนี้ยังทำไม่ได้ แต่ตอนนี้เนี่ยส่วนหนึ่งของเทคโนโลยีเนี่ยเราสามารถเอามาทำการโฆษณาหรือเอามาให้เราดูว่าเออถ้ามาเที่ยวเมืองไทยนะ จะเห็นได้นะว่าถ้ามาเที่ยวเมืองไทยแล้วก็จะนี่แหละเห็นไหม จะสวยอย่างนี้ถ้างั้นหมายความว่าอะไรคะ ดูในโลกเสมือนสวยมากเลยแต่ พอ มาจริงๆแล้วทำไมคะขยะเต็มไปหมดถ้างั้นกลับไปเลย <coughs> ผิดหวังมากๆด้วยนะคะ ที่สำคัญก็คือการถ่ายโอนทรัพยากรระหว่างโลกจริงและโลกเสมือน คนบางคนก็จะมีรสนิยมที่จะไปอยู่ในโลกเสมือนโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ก็จะอยู่ในโลกเสมือนนะคะแต่บางคนก็อาจจะพออยู่ในโลกเสมือนแล้วก็โหยหาโลกจริงก็ได้เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เราบอกว่าคลุมเครือเราไม่รู้ว่ามันจะออกยังไงเพราะว่าส่วนหนึ่งก็ขึ้นกับเทคโนโลยีว่ามันจะสมบูรณ์แบบขนาดไหนนะคะ แนวทางการรับมือนะคะ คือต่อไปนี้เราต้องเลิกมองการท่องเที่ยวจาก จุดและแหล่งท่องเที่ยวเป็นระบบนิเวศเพราะว่านักท่องเที่ยวต้องการ total experience ไม่ใช่อะไรที่เป็นแท่งเป็นเรื่องเป็นจุดนะคะ จะต้อง ต้องดูแลการท่องเที่ยวเป็นระบบเป็นเมืองเป็น ecosystem ซึ่งรองรับความเสี่ยงได้ทั้งในโลกกายภาพโลกเสมือนและเพื่อลดความเสี่ยงนะคะ ข้อเสนอแนะเกี่ยวกับเมืองรองก็คือว่า เมืองรองต้องสร้างความแตกต่างไม่ใช่ไปทุกเมืองรองซื้อของก็มาจากเชียงใหม่หมดมาจากซื้อของที่ภูเก็ตยังมาจากเชียงใหม่เลยนะทั้งๆที่เชียงใหม่เป็นเมืองหลัก เมืองดอกไม้ก็ต้องมีฐานผลิตไม่ได้สั่งมาจากฮอลแลนด์นะคะเมืองเก่าเล่าเรื่องเมืองหุ่นยนต์เมืองวีแกน ถ้าคนอินเดียมาอย่าง อาจารย์ ปิติว่านี่นะเมืองวีแกนนี่อาจจะเป็นเมืองที่ขายอาหารมังสวิรัตินี่อาจจะเป็นเมือง ที่ดึงดูดความสนใจไม่ได้พูดเป็นแหล่งๆเป็นน้ำตกเป็นทุ่งหญ้าอีกต่อไปทุกเมืองเป็นเมืองแห่งการเรียนรู้คิดการใหญ่ก็ใช้ความรู้เป็นส่วนหนึ่งนะคะ เราต้องเปลี่ยนสินค้าของเราซึ่งตอนนี้เราคอยแต่ให้นักท่องเที่ยวมาหาเราแล้วเราถึงจะขายได้ถูกไหมคะ ดิฉันเรียกอันนี้ว่า one time product ขายครั้งเดียวจบปีหนึ่งมาครั้งเดียวขายครั้งเดียว เราต้องเปลี่ยนให้มันเป็น all time product คือขายตลอดเวลา แล้วเราขายตลอดเวลาเราจะขายได้ยังไงนะ ก็ต้องขายออนไลน์ เราจะขายออนไลน์ได้ยังไงอ่ะเราเป็นโรงแรมถ้าไม่มานอนเอาคุณก็ขอนสอนวิธีการจัดดอกไม้สอนวิธีการพับผ้าสอนอะไรมีคนมาคุยด้วยอะไรอย่างนี้เป็นต้นคือมันมีของกิจกรรมที่เราทำในโรงแรมเราขายได้หมดเลย เราไม่จำเป็นต้องคอยให้เขามานอนที่โรงแรมเรา นะคะ วิธีการขายที่ต้องขายออนไลน์แล้วก็ต้องขายซอฟต์พาวเวอร์ให้เหมาะกับกลุ่มลูกค้า แล้ว รัฐบาลคิดว่า ภูมิใจนะคะที่คุณลิซ่ากับคุณมะลิเนี่ยเป็นซอฟต์พาวเวอร์แต่เขาไม่ใช่ซอฟต์พาวเวอร์ที่เราสร้างนะเขาเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของอุตสาหกรรมเกาหลีแล้วก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่เขาสร้างตัวขึ้นมาเอง ถ้าเราไปศึกษา เคป๊อป ของเกาหลีเนี่ยเราจะพบว่า เคป๊อป เนี่ยตอนที่เขาขึ้นมาใหม่ๆเนี่ยเขาจ้างฝรั่งเอาแนวดนตรีตะวันตกเข้ามานะคะ เสร็จแล้วถ้าคุณไปดูเนื้อเพลงที่พวก เคป๊อปเขาร้องเนี่ยมันก็ไม่ใช่อัตลักษณ์ไทยหรืออะไรที่เป็นของไทยเลยเอ้ยอัตลักษณ์ดั้งเดิมของเขาเลย เขาขาย ปรัชญาและความคิดสากลเพราะว่าคนฟังเข้าใจเรื่องอิสรภาพเรื่องเสรีภาพคนฟังไม่เข้าใจความอ่อนน้อมความถ่อมตนหรืออะไรซึ่งเป็นคุณค่าของเรานะคะ เคป๊อป เนี่ยเขา เขาทำสิ่งที่เป็นที่นิยมสากลแล้วดันขึ้นไปก่อนแล้วพ่วงอัตลักษณ์ขึ้นมาทีหลังไม่ได้เอาอัตลักษณ์ขึ้นไปชูก่อนเอาอัตลักษณ์ขึ้นไปชูก่อนเนี่ยโอกาสจะขายมันจะยากนะคะ แล้วเราก็ต้องอย่างเมื่อกี้นี้พูดแล้วว่าต้องรู้เท่าทัน Metaverse ว่าเราจะเอามันมาใช้ให้เหมาะสมกับเรายังไงนะคะแล้วตรงไหนที่เราต้องระวังค่ะ อันนี้ดิฉันให้ดูนี่คนคนคนนี้เป็นคนจีนนะคะเขาก็มีคลิปวิดีโอมีรายการของเขามีคนดูรายการเขาตั้งสองล้านกว่าคน เขาก็ทำกับข้าวอยู่ในบ้านเนี่ยเป็นวิถีชีวิตของเขาคนก็ดูตลอดเวลานะคะเขาก็ขายเวลาได้ นะคะ เรา เราก็ทำอย่างเดียวกันได้เราสามารถเสร็จเสร็จ อะไรอะชุมชนท่องเที่ยวก็สามารถทำอย่างเดียวกันได้ เพิ่มห่วงโซ่อุปทานสู่เศรษฐกิจฐานรากนะคะขายตรงแล้วก็ขายพวก ไม่ได้ขายเวลาเขามาเที่ยวเวลาเขากลับไปแล้วเขาก็ต้องซื้อผงทำขนมครกสำเร็จรูปกลับไปด้วย ซื้อ แผ่นที่จะต้องทำขนมครกกลับไปด้วย แล้วก็เปิดทีวีดูว่าวันนี้เพื่อนที่เคยเจอที่เมืองไทยปีวันนี้เขาทำอะไรดูนะอ่ะเขาสอนทำเมี่ยงคำอะไรอย่างนี้เป็นต้น เราขายได้ทั้งปีค่ะ แล้วก็ทำสินค้าสำเร็จรูปขาย ชีวิตมันชีวิตมันจะไม่ง่ายและทำอยู่อย่างเดียวอีกต่อไป ต้องทำหลายๆอย่าง ขายตลอดเวลานะคะ มัคคุเทศก์ที่ไม่มีงานทำก็ต้องเปลี่ยนตัวเองเป็นยูทูบเบอร์นะคะ ที่มช.เราได้อบรมมัคคุเทศก์ไปส่วนหนึ่งนะคะ ให้เป็น ยูทูบเบอร์ให้เป็นคนที่สามารถขายสินค้าออนไลน์ได้ ซอฟต์พาวเวอร์ที่จะยิ่งใหญ่มากของไทยอีกตัวหนึ่งนอกจากอาหารก็คือมวยไทยนะคะทำไมคนไทยดูอะไรนะแมนยูหง ดูทุกทุกอาทิตย์ที่มีหรือว่าทุกโปรแกรมนี้มีทำไมจะให้เขามาดูเวลาเข้ามาเมืองไทย เราก็จัดมันทุกอาทิตย์สิ แล้วก็ ดันนัก มวยที่ดังๆขึ้นไปรับรองอย่างนี้นะคะ แฟนๆจะกรี๊ดนะคะนี่คุณปินโต้นะคะ แล้วเราต้องสร้างมันไม่ใช่มาดูตอนต่อยเท่านั้นมันต้องเป็นแฟนคลับขายน้ำมันมวย ขายลูกประคบขายสมุนไพรเสื้อดีไซน์ที่คนรูปร่างแบบนักมวยใส่แล้วจะหล่อจะจะดูหล่อล่ำบึกข้าวข้าววิตามินนักมวย อาหารสูตรนักมวยหรือสูตรอาหารบัวขาวถ้าเขาเป็นแฟนบัวขาวนะคะ เราต้องเสริมห่วงโซ่การผลิตและมิตรภาพนะคะ สร้างมิตรภาพตลอดชีวิตในชุมชนท่องเที่ยวที่เรามีนะคะ หมูตัวเดียวที่เกาะสุกรเนี่ย หลานดิฉันเขาอยากไปดูเขาไปหาทุกปี นะคะนะหมูนะคะเป็นหมูบ้านธรรมดาเลยมันมันบังเอิญเป็นหมูที่อยู่ที่ชายหาดนะคะ เราต้องขายสินค้าพื้นถิ่นประเภทฟิวชั่น ดี ไอ วาย อย่าไปขายสินค้าที่เราใช้กันเองผลิตกันเองก็คนต้องคิดว่าคนต่างชาติเขาจะซื้ออะไรนะคะ ที่ชอบขายมากเลยก็คือกล่องใส่กระดาษทิชชูห้องน้ำอ่ะ มันไม่มีใครซื้อหรอกค่ะคนต่างชาติเขาไม่เอากระดาษทิชชูห้องน้ำวางไว้ในห้องกินข้าวนะคะขายวัตถุดิบขายสมุนไพรนะคะ โรงแรมก็ขายออนไลน์ได้เมื่อกี้พูดแล้ว ขายวิธีการนอนให้สบายไว้วิธีการนอนให้ถูกต้อง นอนยังไง พอพูดแล้วรู้สึกนอนสบายอยากกลับมานอนที่โรงแรมนี้นะคะ รูปแบบการผลิตจะเปลี่ยนไปจากตอนนี้ที่เป็น standardization กลายเป็น diversify mass customization นะคะ ยุทธศาสตร์ราคาก็จะเปลี่ยนไปจากการเอาต้นทุนแล้วก็บวกมา สี่สิบ คนคนละกำไรคนละ ห้าร้อย mark up คนละ ห้าร้อย ทริปนี้ได้แล้วกี่หมื่นก็ว่าไปเปลี่ยนใหม่นะคะ เป็น value based pricing คิดว่านักท่องเที่ยวเขายินดีที่จะจ่ายแค่ไหน แล้วก็ชาร์จเขาตามที่เขายินดีที่จะจ่ายนะคะ โอกาสที่เกิดขึ้นกับการท่องเที่ยวแต่ก่อนนี้เราต้องมี ที่ที่อยู่ด้วยกันน่ะต้องมีหลาย ๆ ที่คนจะมาเที่ยว เดี๋ยวนี้มี จี พี เอส แล้ว ร้านกาแฟต่างจังหวัดนี่กระจายทั่วไปหมดเลยนะคะ ขอให้มีบรรยากาศที่ดีก็มีคนไปซื้อเหมือนกันนะคะ เออมันกดไม่ค่อยไปนะคะ ท่องเที่ยวเรามีเนี่ยท่องเที่ยวเป็นตัวสร้างซอฟต์พาวเวอร์ที่ดั้งเดิมที่สุดที่เรามีแล้วก็สร้างได้สำเร็จด้วย แต่ถ้าจะให้ทะลุก้องโลกเนี่ยเราต้องใช้ดิจิทัลเทคโนโลยีมาสร้างท่องเที่ยวแบบก้าวกระโดดได้อีกนะคะ ข้อสำคัญเวลาเราสามารถที่จะเอาดิจิทัลเทคโนโลยีแล้วเนี่ย pressure กับในโลกกายภาพของเราอาจจะลดลงนิดนึงแต่เราไปเพิ่มที่ราคานะคะ สรุปว่าอะไรที่ทำให้เรามาอยู่ถึงวันนี้เนี่ยอาจจะไม่สามารถเป็นตัวที่คล้ายๆกับว่าดันเราไปในวันข้างหน้า โลกท่องเที่ยวในอนาคตเนี่ยไม่อาศัยแต่ดุลทุนประเดิมที่ประกอบไปด้วยธรรมชาติและวัฒนธรรมอย่างเดียวนะคะ โลกท่องเที่ยวนอกจากจะสร้าง total experience แล้วยังต้องสร้าง total digital experience ด้วย อันนี้คือสรุปนะคะ แนวทางที่รองรับก็ชัดเจนนะคะหนึ่งนะคะเศรษฐกิจดิจิทัล อันที่สองก็คือสร้างความยั่งยืนนะคะ อันที่สามก็คือต้องมีความหลากหลายและความสร้างสรรค์นะคะ เราต้องมองแพลตฟอร์ม strategy ทำยังไงเป๋าตังถึงจะเป็นแพลตฟอร์มสำหรับนักการท่องเที่ยวของประเทศไทยแทนที่จะมาใช้เฉพาะกิจเป็นเรื่องเป็นเรื่องนะคะ หรือจะมีอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่ากระเป๋าตังนี่น่าจะยากค่ะ เพราะว่าการลงทุนเป็นเรื่องใหญ่นะคะ ต้องสร้างดิจิทัลพิวัตรในทุกส่วนแห่งห่วงโซ่แห่งมูลค่าและเส้นทางผู้บริโภคนะคะ Mass Customization ตาม Persona จะเป็นวิธีการตลาดแบบใหม่นะคะ ข้อสุดท้ายก็คืออปทต้องมีส่วนร่วมและต้องใช้ซอฟต์พาวเวอร์ให้เหมาะกับกลุ่มลูกค้าโฆษณาตอนจบนิดนึงนะคะดิฉันทำหนังสือสองเรื่องที่พูดวันนี้จะมาจากหนังสือเรื่องอนาคตท่องเที่ยวไทย สองห้าแปดห้า นะคะ ซึ่งถ้าเข้าไปที่เว็บไซต์นี้สามารถดาวน์โหลด มัน แปดร้อย หน้าวันนี้เลยไม่ได้เอามาแจก แต่ที่แจกให้ก็คือย่อมานะคะ กับอันนี้เป็นอนาคตประเทศไทยนะคะ ก็อยู่ในเว็บไซต์เดียวกันนะคะ นี่แค่ สองร้อย หน้า แล้วอ่านได้เร็วกว่า สามารถที่จะดาวน์โหลดได้ฟรีเหมือนกันค่ะ ไม่ทราบดิฉันใช้เวลาไปเท่าไหร่ โอเค จะมีคำถามไหมคะ ไม่มีคำถามนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณอาจารย์มิ่งสรรพ์จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ ชอบไอเดียที่อาจารย์ให้ไว้คือทำยังไงที่ให้เราขายได้ทั้งปี นั่นหมายความว่าเราก็จะมีรายได้เข้ามาทั้งปี ไม่ต้องรอเป็นฤดูกาลหรือว่าไม่ต้องรอให้ลูกค้า walk in เข้ามาที่ประเทศไทยหรือว่าที่จังหวัดของเราที่บ้านเรานะคะ น่าสนใจมากค่ะ